ก็
ตะไคร้ด้วยก็ได้
ก็ในต้องรองรองพื้นด้วย ด้วยผ้าเออด้วยด้วยพลาสติก
อ้าวทำไมครับทำไมทำไมต้องรองพื้นด้วยพลาสติกผมงง
อันนี้เรา
ฮะ มีการมีการปรับปรุงข้อไก่กันนิดหน่อยก็คือเอาข้อไก่ขึ้นไปไว้บนต้นมะพร้าวเลย
ปรับปรุงคอกไก่ ไว้บนต้นมะพร้าวมันได้ผลด้วย
โอ้ก็คือขี้ไก่นี่ก็เป็นเป็นปุ๋ยให้ให้ต้นไม้เออเป็นแนวคิดที่ดี
ขี้ไก่ก็เป็นปุ๋ย อย่างดี ด้วยกันนะเพราะท่านบอกว่า
ครับว่า
เราไปซื้อพันธุ์ผักอะไรนี่ไม่ต้องซื้อมากๆซื้อมาน้อยๆแล้วเรามาศึกษาแล้วมาขยายพันธุ์ออก
ครับ ฮะ โอ้เพราะ
อันนี้ก็ได้ได้ผลเลย
เพราะเกิดว่าซื้อแสดงว่าพื้นที่สามไร่นี่มันสามารถ
เราทำปลูกได้เยอะ
ปลูกได้เยอะนะ หมากก็มี
หมาก
หมากแล้วตอนนี้ขายได้ไหมฮะหมากหมาก
มาขายได้ครับ
หมากนี่
มาก็ราคาดีมาก
อืมเข้าไปทำอะไร
ก็พาไป ไปไปกินด้วยแล้วก็ไปใช้ทำเป็นสีย้อมผ้า
โอ้ได้ข่าวว่าเขาทำสีย้อมผ้านะฮะหมาก
หมากแห้งไง ครับ
ภาควันนี้ทีมงาน เอ็น บี ที ตรังพาคุณผู้ชมมาที่บ้านบินหยีหมู่ที่ห้าตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ วันนี้ผมมีนัดกับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านมีแนวคิดที่น่าสนใจ เพราะว่าการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาท่านทำงานหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างแขวงการทางก็เป็นมาแล้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นมาแล้ว ลงสมัครสจก็ลงสมัครมาแล้วนะครับ แต่วันหนึ่งท่านค้นพบว่าการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง การใช้ชีวิต ด้วยการนำพื้นที่จำนวนสามไร่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นการที่ทำให้ท่านพบกับความสุขในชีวิตครับวันนี้ผมนัดกับลุงประนอมรักจริงนะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปหาลุงประนอมเลยครับเดี๋ยวแนะนำกับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับคุณลุงประนอมครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อย
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ
ครับ
ผมนายประนอมรักจริงนะครับ
ฮะ
อดีตก็ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตำบลควนเออหมู่ที่ห้าบ้านมินหยีตำบลควนธานี
ครับฮะ
อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ฮะ
แล้วก็ตอนหลังนี่ก็มาเป็นสอบต
ฮะ
ของควนธานีและเป็นนายกอบตควนธานีสองสมัย
อืม ครับฮะแล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้เลิกเล่นการเมืองเด็ดขาดนะครับ
อ๋อครับเนี่ย
เพราะว่าเอา
จะ สไตล์การไหว้นี่ก็รู้เลยว่าต้องเป็นนักการเมืองกันละเออ
<laughs>
ครับแล้วตอนนี้เอาพอหลังจากที่เลิกเล่นการเมืองแล้ว ลุงประนอมมาทำการเกษตรตรงนี้ยังไง
ตามตามพ่อตามพ่ออย่างพอเพียง
ตามพ่ออย่างพอเพียง
ครับองค์ท่านให้ปรัชญาของพวกเรามาว่าพอพอประมาณมีเหตุมีผลและก็มีภูมิคุ้มกัน
อืม
ผมก็เลยมาสร้างตอนที่เป็นนายกอบตควนธานีก็เลย ได้ดำเนินการเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง
อืม ครับ
โดยให้ทุกคนได้ตั้งธนาคารพ่อไว้ที่บ้าน
ครับอืม
เอาพ่อเป็นที่ตั้ง
บ่อเห็นมีบ่อน้ำด้วยวัตถุบ่อน้ำอืม
บ่อน้ำเนี่ยผมขุดไว้ก่อน หลังจากที่แต่ก่อนนี่ผมเป็นเกษตรอาสาของ ของอำเภอกันตัง
อืมครับ
ของจังหวัดตรังแล้วก็เลยไปศึกษาดูงานแล้วก็ดูแล้ว
ฮะ
ทุกพื้นที่ตามที่ในหลวงบอกว่าถ้าไม่มีน้ำเราทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วก็เริ่มเริ่มสร้างบ่อขึ้นมาสร้างสระขึ้นมาแล้วก็
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆปลูกต้นมะพร้าวปลูกต้นไม้ทุกอย่างใน้
โอ
ในบ้าน
คือน้ำนี่สำคัญสุด
ครับแล้วก็บอกคุณพ่อบอกให้ปลูกไม้สามอย่างมีประโยชน์สี่อย่าง
อืมครับ
ก็เลยเอาดำเนินการทุกขั้นตอน
เลยตามเลยครับสามอย่างนี่คืออะไรบ้างฮะไม้สามอย่างเนี่ย
ไม้สามอย่างก็ไม้ไม้ยืนต้น
ครับ
แต่ไม้ผลแล้วก็ไม้ที่ว่าเรา
ครับ
เล็กๆได้ประโยชน์ได้ให้ฟรีครับ
ใช้ประโยชน์ได้ อ่าให้มาฟรีๆบ้างก็มีอ่าไปเก็บมาก็มีแล้วก็
ได้ได้ทั้งนั้นเลย แล้วเราสามารถปลูกได้ทุกอย่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มี
ในกระสอบเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวลุงประนอมพาผมไปดูหน่อยที่ที่ปลูกไว้ในกระสอบในตอนนี้ครับ ไปเชิญไปไปทางนู้นก็ได้ฮะทางนี้ทางนี้อ่าครับเนี่ย
ทางนี้ก็ได้ ผสมผสานเลยของผม
แล้วตอนนี้มีอะไรบ้างฮะมีไอ้ที่ปลูกในกระสอบเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย
มี นี่ขมิ้น
ฮะ
ขมิ้นชัน
นี่คือขมิ้น
ขมิ้นชัน
อ๋อ ฮะขมิ้นชัน
อันนี้ไม่ใช่ ครับพริกพริกอันนี้อันนี้
อ๋อพริกพริกก็ปลูกในกระสอบได้ผักหวาน
ครับ ผักหวานนี้เอาในพื้นดินเลย
อืมครับผมผักหวานนี่ลงในพื้นดินด้วยก็ได้
ตะไคร้นี่ตะไคร้นี่ก็
ตะไคร้ด้วยก็ได้
ก็ในต้องรองรองพื้นด้วย ด้วยผ้าเออด้วยด้วยพลาสติก
อ้าวทำไมครับทำไมทำไมต้องรองพื้นด้วยพลาสติกผมงง
อันนี้เราผมไปศึกษาดูงานที่เขากลมมา
ครับ
เขาไอ้อมขุยมะพร้าวมากองกองกองแล้วก็เสียบก็ต้นเดียว
ครับ
หักแค่นิดเดียวแค่นี้ให้เหลือแต่ก็ปักลงไปต้นเดียว
ฮะ
อย่างมันก็แตกขึ้นขึ้นเยอะ
โอ้อย่างต้นนี้เนี่ยเอาเอาลองไว้แล้วมัน
ครับ พอเราลองลองไว้รากมะพร้าวรากอะไรมันไม่ไม่ไม่แย่งอาหาร
อ๋อก็สามารถที่จะปลูกตะไคร้ได้เป็นกอเพราะฉะนั้นคนที่มีพื้นที่น้อยๆอย่างในเมือง
ครับ น้อยน้อยน้อยอย่างนี้กองเขา
ก็ก็ปลูกปลูกได้
ปลูกได้เลยครับ
ปลูกปลูกเลยซีเมนต์หน้าบ้านนี่ก็ได้มีเอาดินมากองไว้
ได้ครับเอาเอาเอาขุยมะพร้าวมากองไว้เลย
โอ้เป็นแนวคิดที่ดีแล้วตรงนั้นก็
แล้วรดน้ำทุกวัน
ตรงนั้นก็เป็นยางรถยนต์
แต่นี่ยางรถยนต์ยางรถยนต์นี้เขาเขาให้มา
ครับ อืม
ขอก็มาเขาก็ปลูกมะลิแต่ก่อนถึงเขาเลิก
อ๋อครับ
ผมก็เลยไปขอมาอันนี้
อันนี้ปลูกเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ ครับ
กำลังกำลังขึ้นมากำลังสวยงาม
กำลังกำลังจะเป็นลูกแล้ว
ในเนื้อที่สามไร่สามารถที่จะผลิตผลไม้มะพร้าว
มะพร้าว
ครับมะพร้าวนี่ปลูกกี่ปีแล้วครับเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมไหม
มะพร้าวนี่ผมมันปลาน้ำหอมครับเรียนเพิ่มเอามาให้น้ำน้ำหอม้
ครับ โอ เดี๋ยวค่อยชิมไม่เป็นไร
นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็หวาน
เรื่องชิม อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็หอมหวาน
น้ำหอม ครับ
ที่ทำเป็น
ต้นลูกลูกเขียวๆนี่ส่วนใหญ่หอมหวาน
ตรงนี้ตรงนี้ต้นอะไร
แต่ก่อนนี้ผมปลูก ผมปลูกตัวพลู
อ๋อ
แต่ตอนนี้ตัวพลูหมด
ครับ
ก็เอาวันนี้มามาลงไว้
อ๋อมีมีถั่วพลู
แต่ตัวพลูครับ
ถั่วพลูสามารถที่จะเก็บขายขายไปได้แล้วพอถั่วพลูหมดก็มาปลูกเป็นบวบหรืออะไรฮะเนี่ย
ครับ อันนี้
เป็นค้างอยู่เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
น้ำเต้าอ๋อน้ำเต้านะฮะ
น้ำเต้า น้ำเต้าของพ่อ
โอ
เอามาจากโน่นนี่ผักหวานดูไม่ยอดมันเราปลอดสารพิษแน่นอน
้ ครับ ฮะ ปลอดสารพิษ แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ
โอ้โหเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือ ลุงประนอมนี่อายุเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่ายังแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะอะไรเพราะว่า
เพราะเรากินของที่มันไร้สารพิษอย่างหนึ่งแล้วออกกำลังกายทุกวันเพราะมันตื่นแล้วตีห้า
อืม ครับ
ตีห้านี่เดินประมาณห้ากิโลเดินเร็วๆแบบเร็วๆครับ
อ๋อไปไปออกกำลังกาย โอ้เจ็ดสิบเอ็ดบอกกับ
วิ่งบ้างถ้าว่าถ้าว่าที่เป็นขึ้นควรอย่างนี้เราต้องวิ่ง
ฮะ
พอลงควรเดิน
ฮะ
ปักไป
ห้ากิโล
นี่ขมิ้นขมิ้นนี้ได้ผลเหมือนกัน
อ่ามีขมิ้น ครับอืมขมิ้นเนี่ยเราไปขายได้ยังไงบ้างฮะเนี่ย
อันนี้ขมิ้นนี่ปีละครั้งได้ไปขายเป็นเป็นเป็นปีละครั้ง
ครับ อืมครับ
อันนี้ได้ทุก ทุกวันเสาร์อาทิตย์
อันนี้อันนี้ต้นอะไรฮะ
ต้นจิงจูจ่ายครับ
โอ้เขาเอาไปทำอะไร
จิงจูจ่ายนี่ก็ไปทำน้ำแกงเขาบอกว่าเป็นพืชที่
สมุนไพร
ป้องกันมะเร็งด้วยขายดีอันนี้มัดละยี่สิบบาทนิดเดียว
อ๋อ ครับโอ้นี่นี่นะฮะต้นเนี้ยโอ้ชื่อชื่อจีนชื่ออะไรนะ
ครับ ชิงชูจ่ายชิงจูจ่ายชิงจูจ่าย
ชิงชู่ชายโอ้ชื่อชื่อเรียกยากหน่อย
ครับ
โอ้เนี่ยได้เพื่อนบ้านที่
ถ่ายทอดเพื่อนบ้านก็โดยที่ว่าให้เพื่อนผมเป็นวิทยากรอยู่ด้วย
ครับ
ไปเป็นวิทยากร เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
นำพระดำรัสของพระองค์ท่าน
ฮะ
แล้วก็บอกให้มาดูที่บ้านผมได้
ครับ
ถ้าถ้าเรามีแต่ว่าแต่ว่ามาดูบ้านผมต้องคนที่มีเนื้อที่น้อยๆ
อืม ฮะ
มีเนื้อที่มากก็ทำไม่ได้แต่ว่าเนื้อที่น้อยๆเรามาใช้ประโยชน์ให้ได้หมด
อืม เนี่ยอย่างสามไร่ที่บ้านลุงประนอมเนี่ยมีทั้งกระสอบโมมีทั้งพืชผักหลายอย่างด้านโน้นเป็นบ่อปลา
บ่อปลาครับ
บ่อปลาเนื้อที่เท่าไหร่ฮะที่ขุดไว้เนี่ย
อันนี้อันนี้ ประมาณครึ่งไร่
ครึ่งไร่โอ้มีเรือด้วย
มีเรือด้วยนี่ปักศพจะวาวมา
นี่เป็นไผ่นะฮะ
เนี่ยไผ่กิมซุงครับ
ไผ่กิมซุง
ครับ
ไผ่กิมซุงเริ่มปลูกนานหรือยัง
ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม
อ๋อสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สองสี่ห้า สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ห้าสามสองพันห้า มันแปดปีแล้ว
อืมหลายปีแล้วไม่เป็นไร
แปดปีประมาณแปดปี
ครับผม ไผ่กิมซุง ขายหน่อ
ขายหนอขายลำต้น
ครับ ขายลำต้นต้นต้นนี้อย่างต้นนี้นี่ปลูกไว้กี่ประมาณกี่ปีฮะเนี่ย
อันนี้ประมาณสองปี
สองปีนะฮะตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่สามารถเก็บหน่อได้
ครับ ถ้าว่าหนอขึ้นเนี่ยผมต้องตัดแล้วเพราะไม่ไม่ให้มันเยอะ
อ๋อ มันรก
เพราะว่ามันอยู่ริมสระ
อืมไผ่กิมซุงก็ปลูก มะพร้าวน้ำหอมก็ปลูก อ๋อตรงนั้นเป็นขนุน
ขนุน
ฮะ
เป็นสวนเลยทีนี้ผมไม่ได้ออกกำลังกายช่วงเช้ากับละยี่สิบเนี่ยก่อย
อืม แล้วอันนี้ตรงนี้ไก่ไก่ทำไมเลี้ยงไก่ไว้แบบนี้ก็ได้เหรอฮะ
ครับอันนี้มันผมมันปลอดภัยด้วยแต่ก่อนนี้ผมผมเลี้ยงในหลังบ้านหมามันขบหมากัดหมดเลย
อืม อ๋อมีสุดสัต
สุนัขแต่ว่าตอนนี้ได้แล้วไม่ไก่แล้ว
ศัตรูของศัตรูของสัตว์ก็คือหมา
ครับ
ทีนี้ก็เลยใช้วิธี
อันนี้ใช้วิธีนี้มันได้ผล
อ๋ออันนี้
เพราะว่าเราให้อาหารเช้าเย็นพอ
ฮะ มีการมีการปรับปรุงข้อไก่กันนิดหน่อยก็คือเอาข้อไก่ขึ้นไปไว้บนต้นมะพร้าวเลย
ปรับปรุงข้อไก่ ไว้บนต้นมะพร้าวมันได้ผลด้วย
<laughs> โอ้ก็คือขี้ไก่นี่ก็เป็น
ขี้ไก่ก็เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยให้ให้ต้นไม้เออเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะคุณผู้ชมถ้าว่าใครจะใช้
อย่างดี
แนวคิดของลุงประนอมเนี่ยอย่างการ เลี้ยงไก่บนต้นมะพร้าวเนี่ยขี้ไก่ก็เป็นปุ๋ยไม่ในตัวไม่ต้องเอาใส่ปุ๋ยอีกโอ้ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้คันนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารังตังไก่รังตังไก่
อะไรที่ต้นอะไร ฮะ
มันคันที่สุด
อ๋อคันที่สุดมันสุดเป็นวัชพืช
เป็นวัชพืช
อ๋อเพราะฉะนั้น
ที่ว่าไม่น่าน่าไว้วางใจเลย
ต้องเด็ดทิ้ง <laughs> โอ้แล้วไก่ที่เลี้ยงมีกี่พันมีพันอะไรบ้าง
เป็น ปันปันพื้นเมืองด้วยนะครับ
เออพันธุ์พื้นเมืองก็เลี้ยงได้
ปันไก่ปันไข่ด้วยปันพื้นเมืองก็มันไข่ช่วงมันทิ้งช่วง
อืม อืม
แต่ไข่ไข่นี่ทุกวันเลย
โอ้ตรงฝั่งโอ้ตรงตรงนู้นก็เป็นเป็นข้อไก่เหมือนกันเป็นเล้าไก่เหมือนกันโอ้โหเอาใช้วิธีใส่ตะกร้า
ครับ ครับครับ ครับ
เอาไว้ข้างบนแบบนั้นแล้วมันไม่มีโรคเหรอฮะ
ไม่ไม่มีเลยครับพอผมไม่ กินน้ำชีวภาพทุกวัน
อ๋อเป็นน้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักชีวภาพ
อ๋อไก่ก็คือกินน้ำหมักชีวภาพ
ผสมน้ำหมักชีวภาพไอ้กินทุกวันเลย
ฮะ เวลาให้อาหารไม่ให้ลำบากแย่ฮะ
ไม่ยาก เอาอย่างนี้เหมือนแมคโครเลยกำไม่ใส่กระป๋อง
อ๋อเอากำไปใส่ในกระป๋องตรงนั้น
สองสองสองกำมือโทษ
อ่าแล้วตอนนี้ไก่ให้ไข่ทุกวันไหม
ได้ฮะ ให้ไข่ทุกวันครับ
อืม
อันนี้ได้ประโยชน์ได้ผลแน่นอนถ้าชาวบ้านมา
โอ้
ประยุกต์ใช้ตรงนี้ผมคิดว่า ไม่ทำแบบผมก็ได้ไปทำ เป็นร้านไปไอ้ตลอดไปแล้ว
อ่าครับ
เอาแต่ของผมนี่ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
ผมก็ครับเออต้องต้องเปลี่ยนอันนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
แต่แบบนี้ก็ดีนะฮะ
อย่างน้อย ในป่าไปของผมนี่ทำทำได้มันเป็นปุ๋ยอย่างดี
ฮะ อ๋อ แล้ว ต่อไปอนาคตจะเลี้ยงแบบในป่าไผ่เลี้ยงไก่ในป่าไผ่
เพราะเมื่อเราเลี้ยงอย่างนี้แต่ว่ามันต้องอยู่ในป่าไปแล้วเรา กวาดใบไผ่มันใส่เข้าให้มัน ผลิตปุ๋ยไปใน
เป็นปุ๋ยเป็นในตัวด้วยอ่าขี้ไก่ก็ขี้ลงไปแล้วก็มีอาหารพวกแมลงอะไรก็ไก่ก็กิน
เป็นไปในตัวด้วย ครับ อันนี้ของผมนี่จะไม่ไม่ตัดเลยในต้นไม้แถวนี้เพราะว่าในหลวงก็บอกว่าอย่าเปลือยดิน
อืมครับ ครับ
ท่านบอกว่าอย่าเปลือยดินนี่ก็นี้จะเป็นแหล่ง เรา ทิ้งขยะอะไรเราที่มันสามารถจะสลายได้
ไผ่ กิมซุง
ไปกิมซุงครับ
เริ่มปลูกมาหลายปีมาแล้วต้นนี้เป็นต้นแรก
ครับ ต้นแรก
ครับตอนนั้นไปซื้อมาจากไหนซื้อพันธุ์
ซื้อมาจากเกาะยอนะครับช่วงนั้นช่วงปักปักใต้มีเฉพาะเกาะยอ
โอ้ซื้อมาจากกยสงขลา โอ้
แห่งเดียวในปักใต้
ฮะตอนนั้นเขาเพิ่ง
ห้าร้อยบาท
อ๋อโอ้
<laughs> นอละห้าร้อยบาท
นอนึง นอนึงห้าร้อยบาท
ครับ
ฮะเป็นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ลืมแล้ง
ซื้อมาแค่สองนอพันบาทพอ
มีสองสองหนอ
สองนอ
ซื้อมาปลูกต้องทนุถนอมอย่างมาก
ครับ
เดี๋ยวตายนี่แย่เลย
เดี๋ยวตายเลย
อ๋อก็ได้ได้ไผ่มานี่เป็นกอแรกเลยที่มาปลูกในสวน
อันนี้ก็เป็นพระราชดำรัสของในหลวงด้วยกันนะเพราะท่านบอกว่า
ครับว่า
เราไปซื้อพันธุ์ผักอะไรนี่ไม่ต้องซื้อมากๆซื้อมาน้อยๆแล้วเรามาศึกษาแล้วมาขยายพันธุ์
ครับ ฮะ โอ้เพราะ
อันนี้ก็ได้ได้ผลเลย
เพราะเกิดว่าซื้อมาแล้วมันดินมันไม่ดีมันตาย
ถ้าเราครับ ถ้าเราตายเราก็ขาดทุน
ขาดทุนอ๋อใช่
แต่นี่เราซื้อมาน้อยๆมาศึกษามาค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ค่อยตอนกิ่งขาย
ครับ
ตอนนี้ที่สวนของลุงประนอมเนี่ยตอนกิ่งขายด้วย
ผมก็ ตอนกิ่งขายด้วยแต่ว่าขายไม่ได้เท่าไหร่ครับ
อ่า
มัน
ก็ขายไปเรื่อยๆ
ขายไปเรื่อยๆไม่เดือดร้อนแล้ว
ไม่ซีเรียส ไม่เดือดร้อนแล้วอยู่สบายๆ นะครับก็มีตอนนี้ หน่อไม้นี่เอาไปขายยังไง
ผมตอนนี้ผมแปรรูปนะครับ
ฮะ
ใช้เป็นแกงกะทิ
อืม
แกงกะทิกับต้มกะทิ
ฮะไม่ไม่ขายหน่อไม่ขายหน่อไม้สดละ
สองสองอย่าง ไม่ขายแล้วครับ
เพราะว่า
เป็ด แกงเป็ด แกงเป็ดแกงต้มจืด
อืมอืม
สองสามอย่าง
ตอนนี้ขายเป็นแกงไปเลย
ตุงตุงละยี่สิบบาทของผมถูก
แกงถุงไปเลยยี่สิบบาทตรงที่ตรงโรงเรือนนั่นเป็น
โรงเรือนนี้ผมเคยเลี้ยงไก่นะนี่เคยเคยขึงอันนี้ขึงตาข่ายหมด
อ๋อเคย อืมครับ
หนึ่งไร่วันก่อน
อ๋อนี่ตรงนั้นจะ มีการปลูกกาแฟด้วย
ครับ
มีป้ายบอกว่าปลูกกาแฟไหนฮะต้นกาแฟไปได้พันธุ์กาแฟมาจากไหนฮะ
ผมไปซื้อมาจากอ่างทอง
โอ
ในบ้านนี้ที่ที่ที่ตรังที่เขา
้ อ๋ออ่างทองนี่เป็นตำบลอ่างทอง
กับ
อ๋อ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หมู่บ้านอ่างทองนะฮะไม่ใช่ว่าจังหวัดอ่างทองนะฮะไปเป็นเอาเอาปักหมู่บ้านข้างๆที่ตรังนี่แหละนะฮะเป็นต้นกาแฟปลูกไว้กี่ต้นฮะกาแฟต้นนี้
ครับ ต้นกาแฟ ห้าสิบต้นครับ
ห้าสิบต้นโอ้แสดงว่าพื้นที่สามไร่นี่มันสามารถปลูกได้เยอะนะ
เราทำปลูกได้เยอะ
หมากก็มี
มาก
หมากตอนนี้ขายได้ไหมฮะหมากหมาก
มาขายได้ครับ
หมากนี่
มาก็ราคาดีมา
อืมเข้าไปทำอะไร
ก็พาไป ไปไปกินด้วยแล้วก็ไปใช้ทำเป็นสีย้อมผ้า
โอ้ได้ข่าวว่าเขาทำสีย้อมผ้านะฮะหมากแห้งโอ้โหหมากก็มีไอ้ร้านต้นอะไรเนี่ย
หมากแห้งไง ครับ นี่ต้นเนียงครับ
โอ้
ลูกเนียง
มีที่อยู่อาศัยมีไม้สร้างบ้านเองได้ในสวนนี้
เนี่ยไม้สามอย่าง
ครับโอ้โหมีไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างอย่างที่บอกนะครับเอ้าเห็นบ่อทางนี้เป็นบ่อปลา
ไป ประโยชน์สี่อย่าง บ่อเลี้ยงปลาครับ
เป็นบ่อพลาสติก
บ่อพลาสติก
ครับบ่อพลาสติกแล้วก็ทับด้วย
ถ้าวันนี้
เขากระสอบ
อันนี้กระสอบหนึ่งสี่ปุงกี
ฮะ
ใช้ดินสี่ปุงกีแล้วมันเรียงดับ ทำหลายวันเนี่ย
เลี้ยง อืมครับต้องใช้ความพยายามในการทำบ่อปลา
กว่าจะเสร็จ ความพยายาม ถ้านึกถึงพ่อเราไง
ครับ
พอนึกถึงพระมหาชนก
นะฮะ
นึกถึงพ่อเราความเพียร
ความเพียร ต้องมีความเพียรนะฮะสำหรับพระมหาเรื่องของพระมหา
นึกถึงพ่อแล้วก็ทำจนเสร็จ
อืมเป็นเป็นปลาบ้าเลยนะครับ
กล่าวว่าครับ
เออวันนี้ให้อาหารเรียงฮะ
ยังครับ ขึ้นผมไม่รู้นะ
โอ้ นี่บ่อขนาดนี้ประมาณ สี่ห้า เมตรคูณสองเมตรนี่เลี้ยงปลาเรียกเขาเรียกปลาอะไรนะปลาบ้า
ปลาบ้าครับอันนี้ผมใส่
ปลาบ้า
แบบว่า เขาให้มาสามร้อยกว่าตัววันก่อน
อืมอันนี้เขาเขาให้มาไม่ได้ลงทุนเลย
ก็ ไม่ได้ลงทุน
ลงทุนบ่ออย่างเดียว
ลงทุนบ่อกับอันนี้
กี่อันนี้สามร้อยตัว
อาหาร ครับ
อ๋อเลี้ยงมันปลาบ้าเนี่ยเขาเลี้ยงกี่เดือนฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันผมก็
คือเลี้ยงไปเรื่อย
เรื่อยไปเรื่อยอันนี้เพราะว่า
ไม่ ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ทำเป็น
ไม่ได้รีบร้อนอะไรเป็นสนุกสนุก
เชิงธุรกิจการค้าครับก็คือเราได้ผลผลิตตรงนี้ด้วยความสบายใจมีความสุขใจ
ครับ อันนี้เลี้ยงไว้สนุกสนุก
นะมีปลาบ้าบ่อโน้นเป็นปลานิล
ครับเออไอ้นุ่นปลาช่อน
ปลาช่อน
อันนี้อันนี้ ตะเพียนไม่เคยขึ้นตะเพียนแต่ว่า
อ๋อปลาช่อนปลาบ้าปลาตะเพียน
ครับ
เห็นเดินเข้ามาตั้งแต่เริ่มเข้ามาที่บริเวณสวนของลุงประนอมเนี่ยมีทั้งมะนาว
ครับ
มะนาวพริกมะเขือ ไก่ปลา
ครับ
ไม้ก็มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยในสวน
มีทุกอย่าง
แสดงว่าวันหนึ่งแทบไม่ได้ซื้อนอกจากข้าวแล้วไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ครับ
ฮะอยากให้ลุงประนอมเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการที่ดำเนินชีวิตแบบนี้น่ะ ทำให้เรามีความสุขยังไง
ก็มีความสุขอย่างไรนะครับผมว่าชีวิตคนเรานี้ถ้าไม่ไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าถ้าว่าเราไม่เป็นหนี้ได้ก็คือตามพ่อตามในหลวง
อืม ครับ
คือสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
การสร้างภูมิคุ้มกันมันไม่ยากเลย
ฮะ
เพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆ เปิดธนาคารพ่อไว้ที่บ้านแต่ฝากฝากพ่อไว้ทุกวันวันละสิบบาทเริ่มต้น
อืม อืม ครับ
วันละสิบบาทสิบบาท ผมเริ่มมาตั้งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามห้าสิบสามตรงนี้ผมหมดหลดหมดหนี้
ครับ ฮะ ก็คือแค่แค่หยอดวันละสิบบาทหยอดกระปุก
แต่ว่าผมมันมันแรกครั้งแรกนะมันสร้างจิตสำนึก
ครับ
สิบบาทแต่หลังๆนี่ไม่ไม่สิบบาท
ฮะ
พอเรามีว่ามั่นพอของผมใน ปีหนึ่งนี่ปีนี้ผมผมเปิดบัญชีพ่อ
ครับ
สองครั้งแล้ว
จากเริ่มต้นจากสิบบาทที่ลุงประนอมบอกว่าแต่นั่นก็คือ เป็นการสร้างนิสัยอดออมนะครับรู้จักอดออมรู้จักที่จะพึ่งตัวเองความสุขที่แท้จริงของลุงประนอมก็คือการไม่เป็นหนี้และก็เงินเก็บส่วนนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้เมื่อ